บ่ายๆน้องขวัญขอไปว่ายน้ำได้ไหมคะ
อืม แม่ไม่รู้ว่า แม่จะไปไหวไหมนะสิคะลูก
ฟ้าพาไปก็ได้นะคะ
เอางี้ ถ้าคุณเป็นห่วงอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปด้วย วันนี้ผมไม่มีคนไข้อยู่แล้ว
ฮะ คุณพ่ออยู่ด้วยเหรอคะ เย้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อไปด้วยกันนะคะ นะนะนะ
ค่ะ ขออนุญาตคุณแม่ก่อนค่ะ
คุณแม่คะ น้องขวัญขอไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ขอเป็นคนเลือกชุดว่ายน้ำให้น้องขวัญนะ
ได้เลยค่ะ
งั้นคุณฟ้าไปเตรียมตัวเถอะค่ะ เดี๋ยวดีเตรียมน้องขวัญเอง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลลูกเลย
เอางั้นก็ได้ค่ะ
ไปค่ะ